นี่ป่านนี้ไม่มานี่ก็จะตื่นเที่ยงหรือเปล่า
ตื่นเที่ยงแล้วมันเด็กคนนู้นแล้ว
อ๋อนี่ตื่นโอ้ยนี่ตื่นสายเลย
วันแล้วเนี่ย
จานเบียร์สวัสดีครับ มาแล้ว จานเบียร์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับจานที่มา
อาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับผม
โหเนี่ยตักครับไปเชิญอาจารย์มาได้ยังไงเนี่ยแกตกปากรับคำมาให้ได้เนี่ยรายการเรารายการตลกนะ
ก็ไปหาท่านอาจารย์มาแล้วก็บอกว่าเชิญมาออกรายการก็มาดีครับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็รับปากมา
อาจารย์กินเบียร์ด้วยเหรอ
ไอ้คนเสิร์ฟกิน
ไม่รู้ไอ้นั่นเสิร์ฟอะผมก็ใจไม่ดีดิ
งั้นผมถามเลยดีกว่าผมมีเสาไฟอยู่หน้าบ้าน ผมจะย้ายเขามาอยู่กลางบ้านได้ไหมครับ
กลางกระบาลมึงก่อนเลยอันดับแรก โอ้ยกูจะลงกระบาลมึงก่อนมึงจะมีปัญหาอะไรกับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ามึงมีอยู่ก็ดีอยู่แล้วมันมีไฟฟ้าใช้มันจะเป็นปัญหาอะไรถ้าไม่พอใจก็ให้การไฟฟ้ามาถอดออกไปด้วย จะย้ายก็ไปทำหาอะไรกลางบ้านบ้านมึงจะไม่มีที่เดินอยู่แล้ว
งั้นไฟผมไม่เอาแล้วครับเอาวันพุธตัดผมได้ไหมครับ
มึงจะตัดวันไหนก็ได้กระบาลมึงหรือเปล่าล่ะใครจะมาวุ่นวายกับกระบาลมึงนั่นหนากระบาลมึงก็มีอยู่แค่นี่มันอยู่ยอมเดียวเนี่ยถ้าไม่มีไปตัดวันพุธมึงก้าวแบตเตอรี่ไถออกไปโจไปไม่โกนหัวแบบกูก็ได้มึงจะไปวุ่นวายอะไรกับหัวกระบาลนักหนา
ครับเดี๋ยวผมแบ่งคำถามให้เพื่อนๆบ้างแล้วกันนะ
เขาเรียกนุ้ยอะถามไม่มีสาระอันนี้ผมถามมันมีประโยชน์คนทั่วไปเลย ชื่อครับพ่อแม่ตั้งมาบางคนบอกอยู่ไปสักพักไม่ดีแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ดีแล้วเปลี่ยนอีกอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนมา2 ครั้งแล้วผมควรจะเปลี่ยนอีกไหมครับ
มึงควรเลิกโง่ก่อนอันดับแรกมันจะเปลี่ยนชื่อสรุปมึงดีไม่ดีที่สันดานหรือที่ชื่อมึงจะเปลี่ยนอีก100ชื่อไปสรรหาคนตายจากกูโบหลุมศพไหนมาเปลี่ยนชื่อมึงให้มันมงคลมันก็ไม่มีทางมงคลเพราะการกระทำมันอยู่ที่ตัวมึงเองสันดานมึงน่ะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนชื่อ
ไอ้ตั๊กมึงเอามาด่าพวกกูปะเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์กำลังสอนอยู่นะ
สอนอยู่
แล้วก็เอาเดินออกจากบ้านนะฮะบางคนก็ห้ามเลยเหยียบธรณีประตูเนี่ยมันยังไงฮะ
ประตูบ้านใคร
ประตูบ้านเราครับ
ประตูบ้านมึงไม่ใช่เหรอแล้วมึงจะเหยียบไม่ได้เหรอเงินก็เงินมึงบ้านก็บ้านมึงทุกอย่างมึงจ่ายเองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมึงจะเหยียบไม่ได้ล่ะขนาดพื้นบ้านมึงเหยียบบ้านแล้วธรณีประตูมันจะเป็นหอกอะไรมึงจะเหยียบตรงไหนก็เหยียบไปถ้ามึงเหยียบแล้วมึงหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินได้คือจบถ้ามึงเหยียบไม่ได้มึงก็เอาหัวน่ะเหยียบแทนแล้วก็ไถหัวไปจบ
ได้เหยียบได้
อ๋อที่โบราณเขาเรียกเอาหัวเดินต่างตีนอะไรเงี้ย
นั่นแหละ
อาจารย์ครับผมอยากรู้ครับว่าอย่างสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เราเสียไงครับเราก็เอากระดูกไปลอยอังคารสมมติผมกินเป็ดกินไก่เนี่ยกระดูกเนี่ยผมไปลอยอังคารได้ไหมครับ
กระดูกเป็ดกระดูกไก่เสียงมึงเป็นอะไรอันดับแรกทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อยเดี๋ยวกูก็โถนตีปากนะ พูดให้มันเต็มปากเต็มคำไม่ได้เลยไงครับทำไมจะต้องออดอ้อนมึงอยากเหลือกระดูกไว้ไหมกูไม่ต้องลอยอังคารเอามึงไปลอยก่อนอันดับแรกกระดูกมึงเนี่ยเลาะออกเลยตอนนี้เลาะฟันเลาะปากออกก่อนอันดับแรก
แล้วถ้าอาจารย์ไม่มีกระโถนเอาอาจารย์เลยเอาเลยเฟี้ยงครับ
รองเท้าไหมล่ะ
ถามอะไรบ้างดิเฮ้ย
ถามดิมึงถามมึงดินี่เวนปล่อยให้พวกกูถามแล้วก็โดนด่าอยู่2-3 คนเนี่ย
ไอสัตว์ยังหน้าเหลือขนาดนี้ มึงแค่ สียงยังทักเลยกูนี่แค่หายใจก็ผิดแล้วมั้งเนี่ย
เอาดิ
อาจารย์ครับ การที่เราจะลอยอังคารเนี่ยเวลาเราเผากระดูกพ่อเราเสร็จปั๊บเนี่ยผมเอากระดูกพ่อผมเนี่ยไปลอยอังคารที่สวนสยามเนี่ยได้ไหม
แล้วแต่มึงเลยมึงจะลอยที่ไหนก็ได้อ่างหน้าบ้านมึงก็ลอยได้มันก็เป็นแค่เศษกระดูกมึงไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะแยะกระดูกแค่กระดูกมึงจะเอาเก็บมากินก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรเป็นซากศพไปแล้วมึงก็แดกเข้าไปกระดูกหมากระดูกไก่ทุกวันเนี่ยกระดูกอีกก็กระดูกครอบครัวก็ตัวเองก็กินได้สุดท้ายมันก็ตายกลับไปเหมือนกันหมดเป็นซากเศษดินเดียวกันมึงไม่ต้องไปสนใจมีสติอยู่กับปัจจุบัน
แล้วอย่างเงี้ยบ้านผมอ่ะมันมีเสาอะฮะแต่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันอยู่ในปฏิทินน่ะ
เสาอะไรอ่ะเสาในวันอาทิตย์ อ๋อเสาร์อาทิตย์ มันไม่เป็นไรขนาดกระโถนสักทีไหมล่ะสักเสาหนึ่งไหมอันนี้กูว่าหนักกว่าเสานะเอาไหมล่ะสักทีหนึ่งตีกระบาล
เหมือนเคยดูในโซเชียลว่าเขาจะมาตีปากกู มึงก็ไม่น่าไปขอเสื้อยืดเขาว่า
อาจารย์
รบกวนเขา
แล้วบาปกับบุญมันมีจริงไหมฮะอาจารย์มันมีจริงไหมครับ
นี่ มึงไปส่องกระจกสิเดี๋ยวมึงก็เห็นบาปเป็นยังไงหน้ามึงเนี่ยส่องกระจกเข้าไปนะตัวบาปดูกระจกอย่างเดียวตื่นเช้ามาดูกลางวันดูเย็นดูนั่นแหละตัวบาปมึงเคยเห็นไว้เดินเข้าไปในกระจกเซลฟี่ก็ได้โทรศัพท์มองเข้าไปแปะหน้าบ้านเลยแปะหน้าห้องน้ำก็ได้นั่นแหละจะได้รู้ไว้ว่านั่นมึงน่ะสันดานบาปที่สุด
ทำไมคำถามนี้ต้องมาตกกับกูด้วยเนี่ย ก็นุ้ยกูบอกแล้วให้มึงมึงก็ไม่ถาม
นุ้ยถามไม่มีสาระอันนี้ผมถามแบบมีสาระเลย
เอาถามอาจารย์
คือบ้านผมน่ะขโมยมันเยอะ แล้วก็บ้านผมว่ามีเมียกับลูกอยู่ ผมอยากจะเอาหมามาเลี้ยงเนี่ย ผมควรจะเลี้ยงหมาตัวผู้หรือหมาตัวเมียครับ
แล้วแต่มึงถ้ามึงตัวผู้หรือตัวเมียมึงจะเลี้ยงก็เลี้ยงมันจะเป็นอะไรแค่หมาแต่เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนนะก่อนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมึงเลี้ยงตัวเองรอดหรือยังเลี้ยงคนในครอบครัวรอดหรือยังไม่ใช่จะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรให้มันเป็นภาระกับตัวเองมีสติอยู่กับปัจจุบันเอาเงินเอาทองเก็บบ้างดูแลคนในบ้านไม่ต้องไปดูแลหมา
อาจารย์ครับเขาไม่ได้เลี้ยงหมาอย่างเดียวนะตอนนี้เลี้ยงนางเอกลิเกไว้คนครับ
สันดานเนี่ยประพฤตินอกใจผิดศีลเนี่ยมึงเลี้ยงจริงเดี๋ยวนี้ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยกระโถนตีกระบาลทีเนี่ย สารแหน่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึง
ผมเป็นเพื่อนเขา
อีกท่านหนึ่งคำถามครับ อาจารย์ด้วนนานแล้วนะเนี่ย
มันไม่ได้ขาด้วนไอ้เวรมันต้องพับเพียบ
อ๋อ
มันต้องพับเพียบ
หยอกอาจารย์
คำถามไม่ต้องไปสงสัยในตัวเขา
ว่าออกรบไปเหยียบกับระเบิดอะไร
ที่ผมทำรายการตลกนะฮะแต่เขาก็ชอบมาคอมเมนต์กันนะครับฮากี่โมงฮากี่โมงอะไรเงี้ยคือพออ่านแล้วแบบมันสะเทือนใจ ฮากี่โมงอ่ะ
แล้วมึงจะฮากี่โมงอ่ะ สรุปจะฮากี่โมงไหนตอบกูสิ
มึงเล่นเลยก็ฮาเลยอะฮะ
เหรอมึงแน่ใจนะ
ครับ
แน่ใจนะมึงฮาจริง มึงชัวร์นะมึงฮาจริง เอามึงก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองมึงจะไปแก้ไขคนทางบ้านได้ไงทางบ้านเขาพูดมามึงก็ต้องรับ feedback ไว้มึงก็ต้องกลับมาแก้ไขที่สันดานตัวเองมึงจะไปโทษเขาได้ไงว่าฮากี่โมงฮากี่โมงท่านในเมื่อเขาพูดมาแสดงว่ามันอาจจะมีส่วนจริงมึงก็แก้ไขที่การกระทำของตัวมึงเองมึงต้องมีหลักเหตุหลักผลถ้าเขาชี้มามึงจะไปเถียงเขาไม่ได้ต้องแสดงว่าเขาเห็นจริงสรุปฮากี่โมงตอบกูก่อน มึงตอบกูสิมึงตอบกูทางบ้านไม่ได้กูถามมึงต้องตอบกูให้ได้สรุปกี่โมง
จะตอบเองเลย
คือมันเป็นไงบางมุกมันก็โอเคสัก 50% 70% แต่ว่าถ้าบอกฮากี่โมงเราตอบไม่ได้จริงๆมันฮาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปอาจารย์
ฮาเป็นเปอร์เซ็นต์คือแล้วแต่เปอร์เซ็นต์มึงใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้วก็แล้วแต่มึงแล้วเอาตัวรอดเอาเองแล้วกันนะถ้าเขาถามมาว่ากี่โมงมึงก็ตอบไปตามเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแล้วแต่มึงเลย
ที่
แล้วนี้คำถามนึงคือผมประสบเหตุมากับตัวเลยแต่ตอนนี้ปิดข่าวอยู่ไม่อยากบอกใครด้วยคือผมอะไปรับงานมาแล้วก็ไปเล่นตลกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเล่นปุ๊บมันฮาแล้วคนดูตายไป3 คนเงี้ยผมบาปไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้บาปนะอันนี้เรื่องปัญญาอ่อน เนี่ยปัญญาอ่อนมึงว่าเนี่ยฮากี่โมงกูถามแค่เนี้ย ตอบกูหน่อย กูอยากรู้แค่นี้เลยตอบกูหน่อยกูถามแบบเดียวกับทางบ้านแล้วเนี่ย
ถามแทนคนทางบ้านเลยไอ้แจ๊ดฮากี่โมง
มันเราต้องทำแบบไหนของคนถึงจะถูกใจ
หรือว่าเราปล่อยไปไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์อะไรเขาซะ
หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนเป็นราคาอาหารอะไรพวกนี้ไหมฮะ
มึงทำได้ไหมล่ะมีปัญญาไหมล่ะ
อ๋อมีครับมี
เวิร์กพอยต์
ไม่ใช่ปัญญาที่เราปัญญาพวกมึงเองเนี่ยมึงมีความสามารถไหมมึงก็พากูจะลากกูเข้าไปด้วยเนี่ยนะกูมาครั้งแรกมึงก็จะลากกูล่วงซะแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาถามแบบว่าให้อาจารย์ได้ตอบบางคนแบบว่าสงสัยอย่างตัวผมเองก็สงสัยอาจารย์เคยประกาศว่าจะบวชทีหนึ่งตอนนี้อาจารย์ตกลงยังจะยึดการบวชอีกไหม
จริงจังไปเลยนะ
ใช่ใช่ปีหน้าประมาณปลายปีช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา 68 วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี
ที่ไหนครับอาจารย์ อ๋อ
ไปอยู่กับหลวงพ่ออินทวาย
ทำไม
กี่พรรษาอาจารย์ครับ
ก็บวชยาวบวชยาวคือตามเหตุตามปัจจัย
แล้วแต่ว่าไม่มีจะไม่มีเลิกศึกคือสบายใจบวชต่อเอ้า
ใช่ไม่มีกำหนดใช่ใช่
แล้วเมื่อถ้าบวชปุ๊บอาจารย์ก็ไม่สามารถ
ใช่ต้องยุติการไลฟ์สดไป
แล้วอาจารย์มีตัวตายตัวแทนไหมฮะ
ไม่น่ามีตัวตายตัวแทนมึงไปเป็นแทนกูไหมล่ะ สภาพมึงน่าจะได้อยู่นะกูเห็นมึงเลียนแบบกูได้อยู่นะ
กูกลัวจะมายาวเลยหากี่โมงกูกี่โมงจะหากี่โมงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสมมติล่ะถ้าวันนี้อาจารย์มานั่งตรงนี้และไอ้แจ๊คไปนั่งตรงนู้นได้ไหม
ให้อาจารย์ถามเองเหรอ
ใช่สมมติคุณเป็นอาจารย์อาจารย์วายคุณแข่งอาจารย์เบียร์
แล้วอาจารย์ถามไป
คุณมีอะไรถามอาจารย์วายไหม
ถามได้แบบสบายๆใช่ไหม
ได้เลยฮะ
ถามเรื่องลึกๆก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยครับอาจารย์
ยังไงคุณยังไงล่ะ
มึงว่ามึงเล่นตลกมึงจะตลกกี่โมงอะตอบกูหน่อย
ก็แล้วแต่คนเขาแหละคนก็เปิดใจมันก็ฮาแล้วก็ฮาตอนนั้นแหละแต่คนฮาก็เยอะแยะคนไม่ฮาก็มีอคติหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่เขา
มึงจะตอบแค่นี้เลย
เอาตอบแค่นี้
นี่เลย
เอาตอบแค่นี้ให้ตอบแค่ไหนล่ะ มันก็มีอยู่แค่นี้คนมันคิดได้แค่นี้ก็ตอบได้แค่นี้แหละ
มึงมีเหตุผลขยายความได้มากกว่านี้ไหม
ขยายได้ไม่มีแว่นจะขยายได้ไง มีกระโตกูไม่มีกระโถนใช่ไหม
อ่ะกูให้ยืมกูให้ยืมอ่ะกูให้ยืม
ผมว่าได้
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะบวชปีหน้าของอาจารย์เนี่ยมีแห่มีงานมีจัดงานอะไรไหมฮะอาจารย์
ไม่มีโดยปกติการบวชวัดป่าก็จะบวชตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือจะสงบเงียบไปเลยก็คือถึงเวลาเป็นผ้าขาวไปอยู่ก่อนล่วงหน้างานบวช1 เดือน
อ๋อ
แล้วก็เพื่อเตรียมตัวอยู่วัดป่าก็จะฝึกในการไม่มีไฟฟ้าใช้
อาจารย์และอะไรที่ให้อาจารย์ตัดสินใจทั้งๆที่ตอนนี้คนกำลังชื่นชอบทำไมถึงตัดสินใจบวช
คือนับจากวันแรกที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยแล้วพอจะมีปัญญาพอจะเห็นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้บ้างเนี่ยก็ตัดสินใจไปบวชตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลังจากนั้นอีกประมาณไปอยู่วัดป่านาคำน้อยมา7 วันเป็นผ้าขาวแล้วเราก็กลับมาเคลียร์ทางโลกเพราะว่าเรายังเป็นหนี้สินอยู่มันมีความกังวลแล้วก็เลยกลับมาปฏิบัติในฐานะฆราวาสแต่หลังมาเราก็เลยตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าประมาณ3 ปีเราจะเคลียร์หนี้สินทุกอย่างจบพอเวลาเราเคลียร์จบก็คือประมาณปีหน้าก็เหลืออีกปีสุดท้ายเราทำมาแล้ว2 ปีก็เหลืออีกปีหนึ่งซึ่งเรามีความแน่วแน่อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบวชเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวในการพ้นทุกข์ที่มันจะไม่ต้องมาขวนขวายกับกิจการงานทางโลกไม่ต้องมาวุ่นวายคนเยอะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนเพราะที่ผมเห็นในรูปอาจารย์อะ
หล่อนะ
ซิกแพค
อะไรหรอ
หล่อ อะไรถึงเรื่องมันเป็นจุดหักเหอาจารย์ครับ
ความตาย มันป่วยเป็นโควิดไข้40 องศาช่วงที่เขากำลังตายกันเยอะๆนะมันเป็นช่วงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่เราเคยเชื่อมาความศรัทธามาเราเคยเป็นหมอดูเป็นร่างทรงมาเนาะอะไรที่เราเคยเชื่อพวกนี้มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยในขณะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องกลับมาที่ธรรมะพุทธเจ้าแล้วตามหลักสัจจะความจริงแล้วเราต้องเร่งความเพียรแล้วเพราะในขณะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าความตายมีตรงหน้าแล้วเราไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะที่จะแก้ไขแบบทำให้เรามีสติอยู่กับตัวในขณะนั้นได้เลยแต่หลังมาเราก็เร่งทำความเพียรนับจากวันที่ออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่ในโรงพยาบาลเลยก็เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็ศึกษามาอีกประมาณ 2-3 ปี
และแรกๆนะอาจารย์เวลามีคอมเมนต์เข้ามากับคำถามนู่นนี่นั่นทำให้อาจารย์รู้สึกเอ้ยทำไมถามกูอย่างนี้ทำไมกูต้องตอบอะไรอย่างนี้
ไม่ตกใจเลยก็ด่าเลย
เอาเลย
เต็มที่เลยใช่นะแต่วันแรกที่ไลฟ์สดเนี่ยมันก็ตอนช่วงแรกๆมันยังไม่ค่อยมีคนถามแต่หลังมามันเริ่มถามเยอะมันเริ่มป่วนเยอะแรกๆเราก็พูดจาปกติเนี่ยอ่อนหวานนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสักพักคนเริ่มกวนประสาทกูก็ด่ามันเละเลยทีนี้ แต่ปรากฏตอนแรกๆเนี่ยพูดนิ่มๆเนี่ยคน40 คน50 คนพอเวลาเริ่มด่านี่ไป 20,000 30,000 40,000 คนไลฟ์สด
คงจะเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยแรกๆที่ทำให้อาจารย์โมโหไอ้งูเขียวสีอะไร
อะไรประมาณนั้นมันมีมาตั้งแต่แรกเลยงูเขียวสีอะไรเนี่ยมีมาตั้งแต่แรกไม่รู้ก็ถามปัญญาอ่อนอะไรนะ
เอาวันนี้เดี๋ยวเราจะโมทนาสาธุกับอาจารย์ด้วยที่อาจารย์จะไปบวชนะครับแต่ก่อนจะไปวันนี้รายการของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นตลกบางทีก็ไร้สาระแต่ก็อยากจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีรอยยิ้มกับสังคมที่กำลังเครียดกันอยู่ตอนนี้อยากให้อาจารย์บอกหน่อยว่ารายการของเราอ่ะควรจะฮากี่โมง บอกไปแล้วเขาเล่นกันไปก็ฮาตอนไหนก็ฮาไปอะไรเงี้ยอาจารย์ช่วยพูดหน่อยปุ๊บผมอธิบายกันมาหมดแล้ว
ได้
อาจารย์ช่วยหน่อยนะครับเนี่ยเขาถามมาแล้วฮากี่โมงอาจารย์ตอบ ครับ
พวกมึงก็เมตตาสงสารมันเถอะมันทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวมึงก็ตลกตลกขำๆให้มันหน่อยมึงไม่ขำก็ขำไปเถอะแล้วแต่มึงเถอะขำได้ก็ขำขำไม่ได้ก็เคลี้ยงทิ้งไปโทรศัพท์บ้านมึงเนี่ยโทรศัพท์ทิ้งไปอย่างเดียวมึงตลกกี่โมงก็แล้วแต่มึงเถอะมึงไปเลือกเอาถึงเวลามึงก็ feedback มันกลับมามึงก็พิมพ์มาเยอะๆเดี๋ยวมันก็จะได้แก้ไขสันดานตัวเองได้พิมพ์มาเยอะๆว่ากี่โมงเดี๋ยวมันก็คงจะตอบให้มึงสักวันหนึ่งแหละง่ายๆเมตตาสงสารความเมตตาค้ำจุนโลกมึงก็เมตตาสงสารมันหน่อยแต่ละคนก็ต้องทำมาหาเงินเลี้ยงดูเมียในบ้านมันบ้างเมียนอกบ้านมันบ้างเมียที่มันเก็บไว้บ้างอะนะมึงก็สงสารมันหน่อยก็แล้วกันกูขอร้อง
ใครก็ได้ช่วยเขาหยุดที